ทักทายสบายดีแม่น้องมะนาวก่อนอ่ะสบายดีแม่อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
อยู่หน้าคือเก่า
กินข้าวกินน้ำได้บ่
ก้นแท้
กินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
คนมายืนได้ด้วยเจ้ายืนนั่นน่ะ
กับมักแตง
ตำบักแตงโอ้โดยโดยโดย
สบายดีเนาะนะ
เข้าไปสบายดีน้องมะนาวกันเด้อ โดยโดยโดย
นั่ง
สบายดีน้องมะนาว
คุยเรื่องหยังดิ
ดี
งามคือเก่า
คุยเรื่องเพิ่นเอาเขาปลูกน้ำแน่
เออ
กับเรื่องเพิ่นผู้ว่าสิมาขอเพิ่นแน่ว่ะ
โอ้
อ
มาขอเลยื
ม
เอ้าเพิ่นเว้า
แล้วบอกหยอกจ้ะ
แม่นบ่งัวนี่
นี่แหละนี่งัวตัวนี้บ่เนาะ
โอ้งัวเพิ่นนี่
แม่นบ่อ่ะสบายดีทุกคำ
อ้าวสบายดีตู้โอ้ยเจ้ากัน
เลยสบายดีวาชิราช
สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ยแต่คนหล่อๆพี่น้องเอ้ย
แต่เพิ่นก็ อาจสิถาม เหยาะถามไว้หรือว่าหยอกต้องมาน้ำแน่กับบู้เนาะแต่บางเทื่อเพิ่นอาจสิ้
เจามาถามเรื่องหยังก็ ทุกคำเจ้ามาถามเรื่องหยังก็
ตอนแรกนะเป้าหมายเขาน่ะ สิมาไปเบิ่งนาเราเด้
อ
คือเขาสิเตรียมบ้านเก่าให้เราถ้าวานหลามันสิบ่ทันแต่แบบว่าย่านน้ำท่วมเนาะ
ืม โดย แม่นแม่นแม่น
ก็เลยก็ถามเห็นเพิ่นคุยเอ้ยเพิ่นมื้อนั้นเด้ว่าโอ้ย
เดี๋ยวเขาปลูกเขายังเป็นจังไดได้แล้วบ่หรือว่าจังได
เขาปลูก อยู่น้ำป้าเพิ่นว่าเนาะ
อืม
อ๋ออยู่นำป้า
ได้อยู่ดามสอบน้ำสองเนี่ย
โอ้หวานเหลืออยู่คำหวานนะ
เราก็ไม่บ่หลายแล้วกะ
เนาะ
คำหยอดหวานนะ
เราไม่บ่หลาย
ได้อยู่ดอกเผื่อๆได้ทำนี่น้ำอีก
เราก็บ่ได้แม่นเผื่อเนาะ
เป็นข้าวยังนะ
เขากลางเลย
ข้าวกลางบ่
เข้ากลาง
เอากลางพอดีแล้วเนาะเอาเกี่ยว
เดี๋ยว 1,011นี่บ่
พันสิบเอ็ดเขากลาง
โอ้ข้าวหอมเด้1,011
โอ้เสร็จหมดเลยเนาะหนึ่งหอม
แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวแล้วเนาะ
ถือว่ากะเกียมที่เตรียมหยอดบ่มื้อใดน่ะ
มื้ออื่นนี่แหละเนาะตุ๊
หรือว่าสิไปเช็คเบิ่งเลยบ่ว่ามันสิเป็น
แม่น
ไปเลยบ่ไปในคลิปเดียวเลยบ่
ตาได้เฮ็ดได้บ่หรือว่าเป็นน้ำบ่หรือว่าจังได
โดยไปคลิปเดียวก็แม่นไปเบิ่ง
เนาะ
กับเฮาบ่ฮู้ว่าหน้าน้องเพิ่นมีจังไห้จังไห้เนาะเฮาก็ยังบ่
มีจังให้ทางมันน่ะ
น่าสิไปให้นะ
สิไปให้โอ้ย
ไปให้ประเด็นจักเฮาก็อยากฮู้แล้วเนาะ
แต่ว่าจักสิเดินไปเทื่อไปไถนาเขาบ่ได้เด้เนาะ
<laughs> แม่นเทื่อเฮามาบัดเทื่อเฮามาก่อนน้องมะนาวก็มีเนาะ
<laughs> ว่าอีกแล้ว คือแม่นคือหน้าข่อยเห็นเจ้าไทยข่อยก็ยิ้มเด้ออยู่เทิงพี่ว่า ให้เจ้าไทยพูดให้เด้ <laughs> บ่ไปบอกเด้
อะไร เขาว่าจ้างแล้วเนาะ
แม่นบ่
มานี่เราว่าทางลงนี่เราว่าทางน่ะ
จ้า
เออลงนี่แหละลง
นั่นแหละเฮาก็สิไปเบิ่งทางห้วยลงเอารถไถมามันสิขึ้นได้บ่
มันเป็นตาได้เป็นตาลงได้บ่เนาะ
แม่นมัน มันสิข้ามได้บ่ถ้าบ่ข้ามได้เฮาก็ อยู่ป้าว่าทางห้วยหันตีนเล็กใส่ก็ชุดลงตมไปเลย
แม่น
เนาะ ประมาณ2 มื้อมื้อ2 มื้อนี่แหละเพื่อเมื่อย
โดย
น้องมะนาวซอยกับประมาณมื้อเดียว น้องมะนาว
จะกี่ซอยใด
เอาเจ้าสีไทยเอกสีหวานใช่
บ้านมันเคยบ้านครับ
เจ้าเป็นคนว่าน บ่เคยบ่
เมื่อเช้านี่คือว่าสีหวานให้มันที่ๆว่ะไผบอก
บางทีจะว่าบ่ได้บางที
ที่
เออก็บ่ได้
ว่าบ้าน
บ่ได้เด้
แล้ว
กล้าบ้านกล้าลำเนี่ยเขาบอก
ที่บ่ได้เข้าเด้
เออว่าบอกกันบานก้าดำบ่
นะ เออบ้านกล้าลำ
เออ
บานก้าดำกับที่ใดก็บ่งามเนาะ
หวาน หวานปะเลยนี่ หวานบ่เป็นบ่
มันเคยบ้านเพีย
ก็หวานห่างๆไว้นะคำหวานที่นี่บ่ได้เด้
แม่น
บ่ได้หมากบ่ได้เข้าเด้
ได้อยู่ดอก
เนาะกับมันทีเด้
10สอบ 20สอบเนาะ
โอ้ได้อยู่พอได้กิน
แต่ว่า แต่ต้องเบิ่งไหน แถวแถวอ่างกันได้อยู่แล้วใส่ปุ๋ยอย่างน้ำเพราะมันใหญ่เลยนะเขากักน้ำไว้แล้วก็หญ้าตายนะยังใส่ปุ๋ยโอ้ยงาม
แม่น
แต่
ปีกายนี่หน้าค่อยว่านเนาะปีกาย
นี่ ได้เท่าไรตู้
โอ้ได้ลดลงอยู่หน่อยหนึง
ได้เท่าไรน่ะ
เอ้าให้หนึ่งได้20สอบเนาะบางที
อ่า อย่างนี้
โอ้หลายๆนี่ให้เดียวได้
ลงให้หน้าเรา
ให้ใหญ่
20
ให้ไงเนาะ
ได้ให้ใหญ่
เขาก็ให้น้อยเขาก็ลาย
อืม
เจ้าเห็นว่าหมุดนี่ หมุดเห็นว่าปวกหันปวกตัวนี้น้อย แต่ว่ามันหลายใช้ความสามัคคีกัน
อืม
เลย
อันนี้เฮาคือกัน เฮาก็ใช้ความสามัคคีกันมันก็ ต้องใหญ่เห็นว่าโพน หมุดแห่งมึงนึกว่าหมุดแห่งนั่นแหละเนาะ
เลย เป็นจังได๋ซะน้องมะนาวอาการเป็นจังได๋ดีขึ้นแล้วเนาะ
อืม
แต่ว่ายานี่สิเบิดได้บ่
เบิดได้ยังอยู่นำเพิ่นผู้เพิ่นต่อแม่น4 เดือน
อ๋อมีแต่ไปอำเภอ
เบิดแต่ไปเอาเพิ่นเออ
โอ้ถือว่ายังกินยาตลอดเลยเนาะ
กินตลอดเลย
นี่แหละเนาะ
โอ้โดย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 
มียากิน ไป
ไปหาย่างไปเบิ่ง
ไปบ่ ข้ามบางห้วยเนาะ
ขามห้วยเบิ่งไป
โดย
เจ้าจ้าอยู่บ่
ไป
ฮะ
บ่จักแล้วเจ้าแล้วพาไป
บ่จักแล้ว
ไปแฮะ
มาดิ
เนาะ
<laughs> บ่จักแล้วบ่
ไปใช้กบใช้หมวกไป
เออใส่ฮะ
หมวกนะ
ฮอนแดดได้
หมวกวะ
ใส่กรุ๊ปก็ได้
โอ้ย
ปุ๊บ
เจอเป็นไข้ก็ว่าตู้คำพาไปตากแดดอีกเด้เนาะ
แล้วเนาะ
บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
จักหน่อยเดี๋ยวขอให้จิพาตากแดดคักๆเลยจักหน่อยนี่
อากาศมันก็
จิพาดำหน้านี่
หวานกล้าบ่
นี่นะ
หวานกล้าลำนาเนาะ
เหงื่อออกดำหน้า
เด้อ ถือว่ามาหน้าคือมือเนาะแม่เนาะ
มากูเพิ่ง มาอยู่เพื่อน
เดือหาน้ำไม้น้ำมันอยู่บ่หาอยู่น้ำไม้น้ำมันนี่
มา
ตั้งคณะ
บ่
ฮะ
ได้เนาะ
หาเลย <laughs> ยังบ่หาเคือ
เดือ เดือให้น้องมะนาวบ่หา
ว่าบ่หาชุนะนอนเผาเพิ่นอยู่ คุณป้านข้างหน้ามันก็ป้านทั้งป้านคอยเบิ่งลูกจกหนาจกปัดตะเคงตัวเอง
ไผน่ะเจ้านะ เอ้าชอบมึงลูกอีหยังน่ะชอบมึง
เอายังเมื่อเนาะ
อย่าเพิ่นลักไปเด้อย่าเพิ่นลักไป้
โอ
ชวนลงไปนั่งห่มของก็บ่ลงเลย
เพิ่ นยังไปอยู่บ่เพิ่นยังไปอยู่บ่
อยากขึ้นจะไปนะเช้านี้อยากไปตลาดพุ่นว่ะ
ไปชื่อกินได้ไหม โอเคบ่
โอ้ยเนาะ
ไป
อยากไป
ป้าใส่หมวกมาให้งามบาดนี่
แม่จะไปแล้วบ่
ไปไป
ไป พาเราลงเนื้อทางเด้อ
ไปพาเราเบิ่งหน้า
ฮู้อยู่หรอวะ
อืมจ้าอยู่
เออฮู้อยู่เนาะ
จักนักเรียนอยู่แล้วว่าเนาะ
อย่าเล่นป้าอ้ายนี่
โอเคพี่น้องเอ้ย
ไปตู้เท่บ่
เพิ่น เท่ๆสุดยอดพี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นน้องมะนาวพาไป
โอ้ไถฮุบแท้นี่เนาะทางนี้
ใส่หุ่นที่นี่ไอ้แว่นกล้าอะไรนี่
เบิ่ง
เออ
นาเพิ่นพังนั่นเนาะสิหว่านกล้าหว่านกล้าปะเลยนะพี่น้องเอ้ย หว่านเข้าวะ
อ๋อ
ไว้เลยเนาะ
โชค
อ๋อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรียนบ่ได้
นาน้องมะนาวก็เจือนหมดเลยเนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้วเพิ่นว่า
ต้องตั้นแน่
บ่ต้องเอารถไถใหญ่ๆเพิ่นให้มาหลุดมันนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อก็ย่างมาไกลเติบพี่น้องเอ้ย
พอสมควร
น้องมะนาวเนาะก็
อันนี้ก็ครบฐานหน้าน้องหน้าบ่นี่
เออ
พาตุคำไปเบิ่งบอนที่ว่านก้าพี่น้องเอ้ย
นี่เลย
ปาทางลง
ลงได้บ่อ๋อน่ะเฮ้ย
ทางลง
เป็นห้วยพี่น้องเอ้ย
ทางลงแบบโอ้รถไทยไปโศกลงคักแท้นี่
หรือว่าเขาเจ้าทางให้รถไถลงบ่นี่หรือว่าอย่างนี้เนาะ
เจ้าว่าลงได้ประตู
ดูนะ
น้ำไหลพี่น้องเอ้ย น้ำไหลลง กินไหมพอชี เอ้า
ตัวนี้ถ้าเฮามาในชุดลงตมน่ะได้ตัวเอ้ย
ตัวผู้ใดอยากฉลาดคือว่ากินน้ำยัง
น่ายังน่ะตู้
น้ำห้วยที่ว่าไหลมาใหม่ที่คนว่า
เจ้าเขาบอก เขาจะว่า โง่ตื่มแล้ว เขาอยากฉลาดกินน้ำห่วยบ่น่ะ
พี่น้องเอ้ย น้ำห้วยที่ว่าฝนตกไหลมาใหม่นะคนว่านะ เฮากะได้ยินคนเฒ่าเว้าให้ฟัง <laughs> ค่าได้นาเจ้าน่ะน้องมะนาว
ค่านี่
ดักแดนบ่นี่ฮะ
บ่ อันนี้ก็แม่นนะว่านี่
แม่น
ไฮ่ใหญ่นั่นเด้
แม่นเบิดถึงพ่อผู้
เออ ไป ย่างไป
ป๊าด กว้างเติบได้เนาะทุกครับ
บ่ได้หอมนี่เนาะ
โดย โดย โดย
มื้อหนึ่งบ่ได้แล้วเด้อตู้เอ้ย สิงามกว่าอีก อันนี้ก็งาม
ไฮ่นาชุดเท่านี้บ่ แม่นบ่ อันทางนั้นกะ
บ่ บ่แม่น พู้นน่ะบ่แม่น แม่นแต่เลนน่ะ เลนข้างหน้าแล้ว
โอ้ ข้างหน้านี่ไปยาวไปหั่นบ่
ไป ย่างไปบัดนี้
โอ้ พี่น้อง ถือว่าไฮ่ใหญ่ๆ นี่เนาะ น้ำเพิ่นเบิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ประมาณ 2 มื้อ 2 มื้อเนาะ
เต็งบ่ได้ตกเลยเนี่ย
นั่นแหละจะว่าพามาหว่านน่ะ
หาฟ้าววะ ยังฟ้าวได้สะนี่
แต่นี่ฮอดห้วยพุ้นเลยเนาะ น่าจะขึ้นไปพุ้นเนาะ
อันเฮาเหยียบมันดักแดนเนาะนี่เนาะ
แม่นๆ โอเค โอ้ ฮู้เรื่องสุดตรงนี้เนาะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หว่านเอาได้อยู่เนาะ ปลา
ปลา เมื่อยหลายเติบ
ไป เข้าฮ่มพู้ ฮู้แล้วเนาะ
อันต้นมะม่วงนี่ก็แม่นของนาของน้องบ่
แม่น
โอ้
บ่เป็นหมาก
บ่เป็นหมากปีนี้เนาะ ใบดกขนาด แต่บ่เป็นหมากพี่น้องเอ้ย
กว้างอยู่ เฮาก็ว่าทำข้าวปลูกนี่แหละ
พออยู่ จักสอบก็น้อง แต่ว่ากินนี่
ใหญ่ก็จะสองสองสอบ
สองสอบพอ หว่านน่ะบ่เปลืองเลย บ่เปลืองปานใด
แม่นพอหน้าแล้วค่ะ
ถ้าหยอดนี่ โอ้ย ได้ฮอดทงนั่นอีก อันสองสอบนะ ถ้าหยอดเอาได้ แม่น มันหากหยอดบ่ได้ ขี้ตมไปสิ เฮาต้องหว่าน
นี่เนาะ คันแดนมานี่
แม่น
พูดบ่
นอก
ตัวนั้นก็แม่นแล้ววะนะจังนะ
แม่นว่าแถวป่านี่นะ
บ่ นี่นี่
เฮ้ย
แต่ให้นานี่
แม่น
ไปกันเนาะ เออ อ่ะ โอเค โอเค ฮู้เรื่องบาดนี้
ขาหันมานี่ติ
ถือว่าป่าทางไปนั่นบ่แม่นนาน้องเนาะ
แม่น
ป่านะ
แม่น
เห็นได้หอนหัวหน่อย
แม่น
โอ้
แต่ว่าบ่เพิ่นว่ามีไฮ่นาเท่านี้
โอ้
ป่านั้นบ่ปลูกสาลีตะกี้น่ะ
ป่าแหละ
อันหัวแม่นบ่ หัวนั่นก็ได้
หัวอันบ่แม่น นาผู้หนึ่งอีก นาผู้ที่โตว่า
ปีนี้บ่ได้ปลูกแค่ปีนี้เนาะ
บ่ได้ปลูก
ตาย บ่ได้กินได้บาดนี้ <laughs> บ่มีแนวมาเนาะ
ได้จังเฮ็ด
หรือว่าเฮ็ดนาแล้วก่อนก็ได้เนาะ เวลาเฮาว่างเฮาก็มาเฮ็ด
แต่ถ้าเจ้ามีรถไถเองนะ ดำได้
แม่น
สมมุติว่าอ้ายขึ้นไปไถนาอยู่นาอ้ายเนี่ย
มันอยากนำรถไถแล้ว
เออ อ้ายแล่นลงมาไถคาดให้เจ้าดำนั่นได้ เออ แต่รถไถเฮาบัดบ่มี สมมุติว่าฝนตกรินตกหยัง เฮาสิเอารถไถมายาก
มายากแต่บัด
นี่แค่นี้เฮาหว่านเลยแหละ เฮามีแต่เบิ่งเอา คุมเอา ใส่ปุ๋ย ลกหญ้าเอา
บ่มีบ่ บ่มีนาเด้อบ่ บ่แม่นบ่
บ่แม่น
ก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
นาสวนมอน
เนาะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ดีกว่าปะ ปกติไผเฮ็ดแถวนี้คือมีต่อเฟืองตัวเอง
ต่อเฟืองนี่ นี่เถียงเนาะ นี่ไหม ไหมมุ่นนะ
น้าให้ค่านาอยู่บ่
ให้สี่สอบ
สี่สอบ
สี่สอบ บางเทื่อเฮาหว่านได้หลายกว่าสี่สอบจัก
กลัว
กลัวบ่
กลัวแล้วเนาะ
กลัวแล้ว
เฮ้ย น้องมะนาวคือสิเมื่อย
เมื่อยบ่ ย่างอ้อมนาเมื่อยบ่
คือสิเมื่อย
เมื่อยแล้ว
คำว่าว่าลำกะหาบเข้ามา
สิเริ่มการมื้อใดนี่
มื้ออื่นนี่แหละ
มื้ออื่นแล้วบ่
แม่น
โอ้ สิได้อยู่บ่
สิได้แบบใด
เหนียว
ย่านว่ามันเหนียว <laughs> ย่านมันเป็นขี้ตมนะ
มันดินทรายนะ
หากทางที่ดี คำเจ้ามามื้ออื่น เมื่อมามื้ออื่นนี่ต้องไถให้มันแห้งก่อน
พี่ได้
เทิงแถวเทิงพี้ก่อน
แถวเทิงพี้
หากไฮ่เปียกนี่ได้ตั้งไถหลัง มันเมื่อยเด้ ตัวไฮ่มีน้ำนี่
บ่จำเป็นตมเลย
มันยำ
มันเหนียว
เออ คำเป็นตมเลย เนื้อยำพอดีมันติดตีนรถนะ ข่อยเบิ่งนี่นะ
มันเป็นดินทรายอยู่ แกนดินทราย
เพราะว่าบื้นน้ำมันสิบกกว่านี้เด้ ก็สิว่า
ไถลงเลิก
บ่ลงเลิก
ครับ
ได้อยู่แล้วเว้ย
เอาตีนมันย่องเอาก็ได้แล้ว เอาตีนเล็ก
ข่อยผ่านมาหลายเลย
มีแต่ว่ารอติดตามชมเนาะ
แม่น รอติดตามชมพี่น้อง ไป ลองไปเบิ่งทางรถไถขึ้นบัดนี้
เบิ่งทาง
มันไปได้บ่เนาะ หลังจากเบิ่งแล้วก็สิเดินทางไปเบิ่งทางรถไถขึ้นมาพี่น้อง ว่ามันไปได้หรือบ่เนาะ
อันนี้ก็สิได้อยู่ให้หน่อย มีบ้านเนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางรถไถเนาะ
ต้องเอาสิจกมาเป็นก่อน
สิ
สิมาทางเฮือนเลยบ่ ฮะ
บ่
สิมาทางเฮือนแล้วบ่
บ่ บ่
เดี๋ยวมาแต่หัวมันบ่ อยู่ๆ ฟังนะ
เกือบล้ม เอาแต่หัวมันมาเนาะ โอเค ได้อยู่ ถ้าหัวมันน่ะ ข่อยก็แบกคาด
ไปกระปุกไว้
เกาะมาเลยเนาะ
ปลูกก็ได้ เอาเนาะ
ปลูกก็
หามา
ใส่ล้อมา
หามาเอาเนาะ
ก็จะหาเอาได้ดอก น้องเตย เครื่อง ได้แบกได้อยู่ดอก ไป
อยู่น้ำบ่
เออ ลงที่แล้วนี่
ทางที่เดินทาง
ไปเดินทาง เบิ่งทางที่สิมา
มื้ออื่น
มื้ออื่นเนาะ
โดย โดย
ยากทำ
น้องมะนาวสิตกน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย ลุยพุ่นน่ะ ว้า บักเลิกหนึ่งพี่น้อง ทางขึ้นมาพี่น้องเอ้ย กำลังเดินทางกลับเนาะ
ติดตามครับชม
มื้ออื่นแบบ
พี่น้อง
โรงงานเลยมื้ออื่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้อ น้องมะนาวพาเลาะเบิ่งนากะเมื่อยหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค
ประมาณ ครับ น้ำมันนี่ประมาณจักลิตรตู้ แล้วเฮาจะได้ออกไปซื้อเลยไปแลงนี่ สบายดี
โอเคเนาะ
โอเคพี่น้อง
ผู้ใดมักเก็บคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้บ่าวสีพองแหน่เด้อเนาะ หรือว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองแหน่ หรือว่าฝากติดตามน้องมะนาวนำพ่อแม่พี่น้องนะ สบายดีน้องมะนาว โดยขอบใจเนาะ ที่ได้พาไปเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นกะทางตู้คำเพิ่นกะสิมาลุยเนาะ มาหว่าน ເຂົ້າໄຮ່ນານ້ອງມະນາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ກະເວົ້າອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ຝາກກົດໄລກົດແຊ ແລະກົດຕິດຕາມເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ສຸກສະບາຍດີເດີ ກ້ມໜ້າກ້ມຕາຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕັດພາບมาอีก ມາຕູ້ຄຳເນາະ. ເອົ້າ ສະບາຍດີອີກເທື່ອໜຶ່ງຕູ້ຄຳ.
ເອົ້າ ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີຕູ້ສີເນາະ. ໂອ້ ໂຕສອງໜຸ່ມ
ອອກລາຍບໍ່ມື້ກີ້?
ໂອ້ ສຸດຍອດ ພາເລາະແດນນານ້ອງມະນາວກະໄດ້ຮູ້ໄດ້ຊາບກັນໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບ່າວສີພອງຍັງເອະໃຈໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອະໃຈຫຍັງນະ?
ວ່າອັນທຶນທີ່ວ່າມາເຮັດໃຫ້ນ້ອງມະນາວຫັ້ນນະ ໄດ້ມາຈາກໃສແດ່?
ໂອ້ ທຶນນີ້ບໍ່? ເລື່ອງທຶນນີ້ກະທຶນຕູ້ຄຳນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ລົດກະຊິເອົາລົດນຳພໍ່ແລ້ວມາໄຖ.
ຖືວ່າລົດໃນນາເລີຍ.
ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າ
ໂອ້
ເລື່ອງປຸຍ ເລື່ອງ ຫຼັງຈາກຫວ່ານເຂົ້າຫຍັງແລ້ວນີ້ ຄືກະມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນວ່າ
ເລື່ອງ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ວ່າເລື່ອງປຸຍເລື່ອງຫຍັງເພິ່ນຊິຊ່ອຍຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຊ່ອຍ ແຕ່ວ່າໃຫ້ຕູ້ຄຳຊ່ອຍນຳ ຊ່ອຍໄຖ ຊ່ອຍຫວ່ານ ຊ່ອຍແນະນຳເພິ່ນ
ແລ້ວກໍຊ່ອຍດູແລໃນວຽກງານນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ພໍເຂົ້າອອກປຸບ ຫຼືວ່າຮອດເວລາໃສ່ປຸຍ
ໂດຍ
ເທົ່າໃດບອກເພິ່ນ ແຕ່ເພິ່ນຊິຊ່ອຍເລື່ອງນັ້ນເນາະ.
ອໍ
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ຕອນແລກຕູ້ຄຳວ່າຊິເຮັດກັບຕູ້ເດັ່ນ ຄຸຍກັນ ແຕ່ຊິເອົາຕູ້ເດັ່ນມາຊ່ອຍ.
ໂດຍ.
ຕູ້ເດັ່ນກໍວ່າຊິຊ່ອຍຄືກັນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບັດນີ້ເຮົາປຶກສາກັນແລ້ວ ຕູ້ເດັ່ນກໍຍາກ.
ອໍ ມີວຽກເຂົ້າມາອີກ.
ມີວຽກຫຼາຍ ທັງໃດທັງລູກທັງເມຍຢູ່ເຊໂນອີກ. ທັງແມ່ທັງແມ່ຕູ້ທັງນ້ອງກໍຢູ່ຜູ້ດຽວ. ທັງ ໂດຍ ຕູ້ເດັ່ນເພິ່ນກໍເລີຍ
ຍາກເນາະ. ອໍ
ກໍເລີຍຄຸຍເພິ່ນໃໝ່ ກໍເລີຍ
ໄດ້ປຶກສາໃຜບາດນີ້?
ປຶກສາຄຸຍກັນແຫຼະ ຊິເອົາຕູ້ສີ.
ອໍ ຕູ້ສີເລີຍ
ມາຊ່ອຍນຳ.
ອໍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ແມ່ນ ຊິເອົາຕູ້ສີມາຊ່ອຍ
ເທື່ອມາຈັບມາໄຖຊ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ. ຈັບຫວ່ານນຳແຫຼະ ຕູ້ຄຳກໍບໍ່ເຄີຍຫວ່ານຈັກເທື່ອ.
ແຕ່ບໍ່ເຄີຍເຮັດຈັກເທື່ອເຈົ້າກະ.
ມີແຕ່ຫວ່ານກ້າ.
<laughs> ແຕ່ວ່າຫວ່ານເຂົ້າປ່າເລີຍຍັງບໍ່ເຄີຍເທື່ອເນາະ.
ຄືວ່າມາປ່ຽນໄຖກັນ.
ປ້າ
ແມ່ນ.
ແລະສະຫຼຸບວ່າຊິໃຫ້ໃຜຫວ່ານເຈົ້າບາດນີ້?
ກະຂ້ອຍກໍຊິຫວ່ານນຳຄືກັນ.
ແລ້ວກໍຮຽນໄປເລີຍເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາຈະຮູ້ວ່າເຮົາຊິຫວ່ານໜ້ອຍຫວ່ານຫຼາຍ.
ແມ່ນໆ.
ສຳລັບມັນຫວ່ານປະເລີຍເນາະ. ເພາະວ່າທາງ FC ສ່ວນມາກນີ້ຫວ່ານຫຼາຍ. ມາແລ້ວກໍ FC ທາງຝັ່ງໄທ ພີ່ນ້ອງເຮົານີ້ກໍຫວ່ານໄດ໋ ເຮັດນາຫວ່ານໄດ້.
ແມ່ນ. ໂອເຄ ຊັ້ນເນາະ ຖືວ່າ FC ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ຖ້າວ່າເຄີຍເຮັດນາຫວ່ານນະກະຝາກໃຫ້ຄອມເມັນມາໃຫ້
ບອກແນະນຳ
ບອກແນະນຳແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ສຳລັບມືໃໝ່ຄ່ະ ຕູ້ຄຳກັບຕູ້ສີ ແລ້ວກໍມືໃໝ່ ບໍ່ເຄີຍຫວ່ານກ້າ
ຝາກ
ບໍ່ເຄີຍຫວ່ານປະໄວ້
FC ຕູ້ຟອງເນາະ ຫຼືວ່າບ່າວສີຟອງ.
ເຈົ້າ ໂດຍ.
ເປັນກຳລັງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ກົດຕິດຕາມ
ໂດຍ
ສອງຕູ້ນີ້ເດີເນາະ.
ຕູ້ຄຳ ແລ້ວກໍຕູ້ສີເນາະ. ຝາກຕິດຕາມເພິ່ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍຝາກ
ເປັນກຳລັງໃຈ
ໂດຍ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເພິ່ນສອງຄົນນີ້ເນາະ ເພິ່ນກໍ
ທັງນ້ອງມະນາວນຳ.
ໂດຍ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍດ້ວຍເຫື່ອແຮງຂອງເພິ່ນ ແລ້ວກໍຊ່ອຍ ຕັ້ງໃຈຊ່ອຍນ້ອງມະນາວເນາະ.
ຊ່ອຍ
ຖືວ່າໃຈບຸນໃຈກຸສົນຄືກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນບ່າວສີພອງວ່າງກໍມາຊ່ອຍ
ມາຊ່ອຍໄດ້.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ຍິນດີ ຍິນດີ.
ໂດຍ ແຕ່ຖ້າວ່າ
ວ່າງມື້ອື່ນເນາະ
ຜູ້ໃດເນາະ FC หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนั่นแหละ
โดย
อยาก
สมทบ
สมทบร่วมทำบุญกับเฮา ซอยน้องมะนาว เป็นน้ำมูกน้ำมัน
น้ำมันบ่ โอ้
ก็ได้ หรือว่าช่วยเหลือเบื้องต้นหั้นแหละเนาะ
โดย โดย โอเคซะเนาะ
ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝากจ้ะ โดย ฝาก FC นำซะเนาะ โดย หรือว่าอยากซอยทางน้องมะนาว หรือว่าเป็นสมทบ หรือว่าค่าน้ำหมอกน้ำมันใส่รถไถซี้เนาะ
โดย
เฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้บ่าวสีพองก็ได้
โดย
เจ้า เจ้า โอเค ก็พอรู้เรื่องได้ทราบกันไปแล้ว
ประมาณนี้เนาะ
โดยประมาณนี้แหละ ขอบใจหลายๆ เด้อ ทุกคำเด้อ โดย โดย สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮงเด้อ
กันเนาะ
สุขุสุขคน
โดย โดย